ครับผมมื้อนี้ก็ได้มาออกมาสวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อ ว่าสิมาเอาข้าวให้ไก่ กับเอาข้าวให้ ให้หมูครับผมให้หมูให้ปลา ครับผมสวัสดีครับผมบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรครับผมเจ้าของสวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อครับผม โดนๆในพอนาพอตากันครับ ข้าแต่ออกไปไอ้ ถ่ายทำหนังครับผม ครับกาขอยไก่ ไก่ไข่ครับผม ข้าแต่ไปถ่ายทำหนังอยู่ หนังเรื่องบ้าบ้านบ้านเดอดิกีครับ บ้านก็มีโอกาสได้มาปลูก กล้วยปลูก ต้นไม้รอบบริเวณฝั่งสาครับผม นี่ก็เอาข้าวให้หมูก่อนหูซึกว่าคือจีหิวแล้วล่ะ อุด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 มากินข้าวมากินข้าว อ่ะ หืมหืม หิวแห้งนอมึง ครับต้นไม้ก็ อุดมสมบูรณ์เริ่มเขียวขจีแล้วครับผม เริ่มเขียวขจี ฝนตกมาสองมือครับผมสองสามมือ ความอุดมสมบูรณ์ก็เริ่มเกิดขึ้นมาครับ ครับผม สำหรับปลาสะก็ปล่อยได้ประมาณ เดือนหนึ่งแล้วครับผม ปลานี่ก็ลงหมื่นกว่าตัว สำหรับสาบ่อนี่ ก็บ่ทันใหญ่ปานใดครับผมก็สิเอาเหยื่อให้ปลาครับ โยนลงทีเดียวเลยอ่อยมันก่อนครับผม อ่อยมันก่อน โยนลงทีเดียวเลยครับตุ๊บ ครับกำลังเริ่มที่ตัวใหญ่ครับพี่น้อง มีปลานิ่นปลาในปลาตะเพียนปลาหมอเทศ รวมเลยครับผมรวมมิตรปลากินพืชครับ หมื่นกว่าโตครับ ปลาก็ยังพันตัวใหญ่ปานใดครับ เริ่มอุดมสมบูรณ์แล้วครับตั้งแต่มี ปลาก็เริ่มตัวใหญ่ ข้าแต่ไปวุ่นวายกับการถ่ายหนังครับผมบาวบ้านเดอดิกีก็อยากให้มันออกมาดูดีครับผมเกี่ยวกับไอ เกี่ยวกับการทำมาหากินวิถีอีสาน เราถึงประเพณีประวัติ ของวิถีอีสานความรักความสนุกความสนานครับผมสำหรับบ่าวบ้านเดอดิกีก็ฝากพี่น้องติดตามผลงานน้ำด้วยครับเด้อ สำหรับหนัง ถ่ายทำมือนี่น่าจะเป็นมือสุดท้ายครับผม ต่อไปก็สิมีต่อไปก็สิได้มาออกมาสวนเกษตรพอเพียงมาถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ครับปลาเบิ่งครับปลากินตัวใหญ่ครับ จุบจับจุบจับครับผม มันใหญ่ขึ้นมาเมื่อนี่คือสิเต็มสาครับผมเพราะว่าปลาหมื่นกว่าตัวเนาะ เข้าไปก็บ่ต้องซื้อกับเขาวให้ยากแล้วครับผมอยากกินยังไงก็มาหว่านมาตกเบ็ดเอาครับผม เบิ่งครับจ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 ับอยู่ กำลังได้สองนิ้วสามนิ้วครับ ตัวปลา อ่าสำหรับปลา สวนเกษตรพอเพียงเฮานี่มีอยู่สามบ่อครับผมสี่บ่อครับ บ่อละไร่ตัวนี้ก็ไร่หนึ่งครับผม เนื้อที่กว้างไร่หนึ่ง ครับ เดี๋ยวผมสิพาย่างเบิ่งต้นไม้รอบบริเวณสวนครับผม โอ้ พอเสียวเขา ให้ไก่ก็ลืมเอากุญแจมาครับผม ต้องกลับไปเอากุญแจมาใหม่แล้วล็อกไว้ อืม บ่หลายครับผมเลี้ยงสิบห้าโตวครับ ไก่กับมือตอนนี้ก็มันเป็นไก่ใหม่เนาะครับเนาะไก่แม่สาวใหม่ ครับ ไก่แม่สาวใหม่กับไข่ มือละแปดหน่วยไข่บ่ใหญ่หรอกครับผมเป็นแม่สาวใหม่ กำลังไข่กัน ในเข่งในรั้วอยู่ครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งต้นไม้ สวยๆจังสิไปหากุญแจมาเปิดคอกไก่ครับผม นี่ก็เป็นกล้วยครับผมกล้วยหอมทอง ปลูกกัน หอมทองปลูกรอบบริเวณครับผมก็เป็นสองฝั่งเท่า นี่ครับ กล้วย เป็นมูนี่ก็เป็นน้ำว้าเตี้ยครับผม สุดเลยเป็นอ่าน้ำว้าเตี้ยครับผม ครับผมสำหรับอ่าบริเวณฝั่งสระ ตัวนี้ก็เป็น บกม่วงเขียวเสวยครับผมมะม่วงเขียวเสวย แล้วก็แซมกับกล้วยครับผม เป็นกล้วยน้ำว้าเตี้ยครับผมนี่ครับ น้ำว้าเตี้ย นั่นเป็น ฝรั่งกิมจูครับผมไรเมล็ด ครับ นี่ก็เป็น ชมพู่ครับผมสำหรับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นชมพู่ครับ ชมพู่ กระแซมด้วยกล้วยหอมทองครับผม กล้วยหอมทองครับ ก็เป็นหอมทองครับผมหอมทองหน่อยๆเอา ครับ บดนครับผมสวนเกษตรพอเพียง บนแผ่นดินพ่อของเฮานี่ก็สิได้ เปิดให้พี่น้องได้เบิ่งได้หยังกันสำหรับ ปีหน้าครับผม ความอุดมสมบูรณ์ก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วครับผม สำหรับด้านนี้ก็เป็น กล้วยน้ำว้าครับผมพันธุ์ใหม่ น้ำว้าพันธุ์เอียงดอกผมจำชื่อว่าได้ลืมจ่อย พันธุ์ วิเชียรหน่วยสำแขนครับผม นี่ กำลังงามเลยครับผมกำลังมาปลูกแดงว่าน นี่ครับได้มาหาต้น นอละลอยเลยครับว่าท่านซื้อมา แต่มาลองเบิ่งครับผมผมไปเห็นหน่วยหน่วยบักใหญ่สำแขนผมไปชิมมาเบิ่งแล้ว นี่ก็เป็นมะไฟครับผม มะไฟลงต้นเดียวครับ เอาไว้หลอกล่อ มดให้เขาเขามาอยู่ครับผมใส่ซ้ำนี่เขาเขามาอยู่แล้วครับ มดเขามักครับผมต้นมะไฟเห็นป่ะ การเป็นการเลี้ยงมดอีกวิธีหนึ่งครับ นี่แหละครับผมกล้วยน้ำว้าพันธุ์วิเชียรเฮา กำลังปลูกว่านๆครับก็อยากจะเหี่ยวแน่เจอพายุน้ำ เดี๋ยวไปฟังผลเลยครับผม ครับบริเวณด้านนี้ก็เป็นคาเหลืองครับพ่วม พ่วมเกิดครับผมปลูกกล้วยตั้งแต่ปลูกคุดสะครับ เป็นน้ำว้าเตี้ยเมื่อแล้วครับผมฟังนี่กล้วย ก็มีบักนาวครับ นาวเป็นพิจิตร ครับปลูกไว้พ่อได้บรรเทาครับผม พ่อได้มีทุกอย่างคือเพิ่นว่า มีบักนาวมีกล้วยมีบักพร้าวครับ ครับนี่ก็เป็น บักพร้าวน้ำหอมเตี้ยครับ นี่ครับผม ตัวนี้สิรีวิวแต่บริเวณรอบสาครับสำหรับตัวใดที่ได้ผลแล้วก็สิบ่ท่าน ทายพี่น้องเบิ่งเป็นการรีวิวสำหรับ การปลูกของบริเวณรอบสระครับผม สระขุดใหม่นี่ครับมะพร้าวน้ำหอมเตี้ย ครับ เป็นกองปุ๋ยหมักครับผมกองดำๆสำหรับอีกฝั่งนี่ก็เป็น มะพร้าวน้ำหอมเตี้ยคือกันครับผม ปลูก ตั้งแต่ปีที่แล้วครับผมได้ปีหนึ่งพอดี ถือว่าใหญ่ครับผมสมบูรณ์ ข้าวเรืองเข้ากับแตกเงาเล่ากอครับผม กำลังงาม ขยายพันธุ์ต่อได้อีกหลายเลยครับ ครับผมปุ๋ยหมักของเฮาก็ได้ที่แล้วครับ สำหรับปุ๋ยหมัก ฟางเฮา เริ่มเปื่อยยุ่ยแล้วมั้งผมว่า ครับเห็นบ่ครับเขาสิเปื่อยแล้วครับเห็นบ่ เขาก็หดน้ำเรื่อยๆครับผมเขาเริ่มเปื่อยเริ่มยุ่ยแล้ว ตัวนี้ก็ได้อยู่ ได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วครับผม ประมาณสองเดือนเขาสิเปื่อย เป็นผุยเลยครับ เบิ่งครับมีแต่ห้อยตีนงัวเลยล้อมบ่ทันดีครับ ห้อยตีนงัวตีนควายโอ้ยพุ่นงัว งัวงัวมันมาพุ่นพุ่นพุ่น พุ่น งัวผู้ใดน้อ โอ้ คัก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 ครับ งัวมันมาแล้วครับผมพุ่น มาเข้าสวนครับผมบ่อยากสิเว้าครับ ให้หูกันเองไงกันแล้ว ครับผมสำหรับมื้อนี้ผม วัชรกร สร้อยจิตร ครับผมสำหรับมื้อนี้ผมวัชรกร สร้อยจิตรจักสิเว้าความไหนเนาะครับเนาะ ก็ได้แต่ว่า สิฟ้าวถ่ายหนังให้เสร็จเร็วๆครับผมสำหรับ การถ่ายละครสั้นบ่าวบ้านๆเดอะดีกีครับผม ก็ฝากพี่น้องติดตามผลงาน ของบ่าวบ้านๆเดอะดีกีแล้วก็ พอถ่ายหนังแล้วก็สิเข้าสู่โหมดโหมดการทำมาหากินครับผม สำหรับสวน เกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อแล้วก็ การหาอยู่หากินหาอยากหาปูหาปลาใส่เบ็ดกบเบ็ดปลาครับผม แล้วก็สิสู่เข้าการ ช่วงเทศกาลวันเขาเราผมพฤษภาคมแต่ฝนก็ตกแห้งน้ำเต็มกันหน้าอยู่ครับผม วันนี้ผมวัชรกร สร้อยจิตรบ่าวน้องก็ขอลาแต่เพียงส่ำนี้ขอฝากติดตามผลงานเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ขอสวัสดีครับ ขอให้พี่น้อง สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนนะครับด้วยครับมื้อนี้ผมบ่าวน้องกับเสด็จขอตัวกลับแล้วครับผม กะบ่ได้เว้าอิหยังไกลครับผมเอาแต่บริเวณรอบสระนี่แหละ บริเวณรอบสระไร่นึงแหละครับผม เฮ็ดให้มัน คุ้มค่าให้เกิดประโยชน์ได้มากที่สุดครับผม มีไก่ไข่มีหมู หมูหลุม มีต้นไม้มีกล้วย บักนาวบักพร้าวน้ำหอม สมโมง มีข่าครับผมมีข่า แล้วก็มีปุ๋ยหมักเข้าครับผม เอาให้มันคุ้มค่าและเกิดประโยชน์ให้มากที่สุดครับผมมีมะพร้าวน้ำหอมครับ ครับวันนี้ผมบ่าวน้องก็ขอตัวเพียงเท่านี้ครับผมขอสวัสดีครับ